ทุกสิ่งบนโลกใบนี้คือใจรักเราเกิดมาเพื่อเผชิญกับความจากลาไม่มีอะไรยั่งยืนคงยู่ทาวรให้เราได้ชื่นชมหรอกนะแม้แต่ร่างกายของเราเองก็จะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาในที่สุดอย่าห่วงอย่าทุกเลยนะแม้การจากลาจากสิ่งที่รักนั้นจะสร้างความเจ็บช้ำให้เรามากเพียงใดก็ตามลองนึกดูดีๆสิว่า ตั้งแต่เราเกิดมานั้นเราได้พบผ่านกับคำว่าจากลามากมายไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือวัตถุสิ่งของจากดีหรือไม่ดีก็ต้องจากกันอยู่ดีทุกการจากลาหากยึดติดล้วนเกิดทุกข์แต่จะไม่ให้มีจากลาเลยย่อมเป็นไปไม่ได้จากลาคนที่ดีต่อเราเขาเรียกว่าหมดบุญจากลาคนที่ร้ายต่อเราเขาเรียกว่า หมดกรรม